สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตร จชตนะครับ พาท่านผู้ชมมายังสวนของคนเกษตรนะครับวันนี้ก็ มาชมทุเรียน ที่ สวนของคนเกษตรนะครับ สำหรับ ต้นที่ท่านผู้ชมชมอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นต้นทุเรียนที่ผมปลูกเป็น ชุดแรกวันแรกของแปลงนี้นะครับ ซึ่ง ทุเรียนแปลงนี้ ผมก็ได้นำเสนอคลิป บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็ในแปลง ก็จะมีทุเรียนหลากหลายรุ่นนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างผสมปนเปกันไปนะครับ แล้วก็หลายท่านอยากจะชมทุเรียน รุ่นแรกนะครับชุดแรกที่ผมเริ่มปลูกนะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ผมปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเมื่อเดือน เมษายนนะครับ แล้วก็ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าเดือนนี้นะครับก็เวียนบรรมาบรรจบครบรอบนะครับสองปีเต็มนะครับยี่สิบสี่เดือนเต็มนะครับเป็นทุเรียน ชุดแรกที่ผมลงมือปลูกนะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าแปลงนี้ ก็เป็นแปลงที่ซื้อมาแล้วก็จะมีการทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับโดยการ เอาลงกองลงบ้างเอาเงาะลงบ้างเอามะพร้าวลงบ้างนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ซื้อมาแล้วก็จะมีผลไม้อื่นปะปนมานะครับ ก็ทำไปปลูกไปเรื่อยๆนะครับท่านก็เลยได้ชม ทุเรียน หลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ได้ทำเสริมรากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ได้ทำการ ขยายพันธุ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เอฟ ซี หลายท่านอยากจะชม ต้น ที่ปลูกแล้ว นานที่สุดก็คือ <laughs> ต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับอ่านี่ท่านชมแล้วก็เดี๋ยวเราให้ไปชมกันใกล้ๆนะครับเมื่อก่อนผมก็ปลูกวันละ สามต้นบ้างสองต้นบ้างแล้วก็เว้นไป สองสัปดาห์สัปดาห์หนึ่ง สักสองต้นสามต้นนะครับเพราะว่ายุคนั้น ทุเรียนนี่แพงมากนะครับแพงมากตัวนี้ผมซื้อมาวันนั้นสามร้อยห้าสิบนะครับ ต้นก็ประมาณสะเอวนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ยอดสวยงามนะครับใบก็สวยงามนะครับ กว่าจะได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ตามที่ผมทำคลิปไปนะครับไม่ว่าเรื่องราวของการดูแล นะครับการให้ปุ๋ยการให้น้ำ หลายท่านก็ได้ติดตามมาตลอด ก็เข้าเข้าก็เข้าใจดีนะครับว่า ผมนี่ทำเองทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยการตัดหญ้าการตัดแต่งกิ่งก็ทำคลิปมาตลอดนะครับแล้วก็การปลูก โดยอาศัยความชื้นสัมผัสจากนี่นะครับพืชพี่เลี้ยงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ นะครับผมก็ปลูกปลูกร่วมตลอดนะครับ เพื่อรักษาความชื้นสัมผัสนะครับนี่มะนงมะนาวก็ยังมี นะครับ ก็ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าการดูแลทุเรียนนะครับให้ได้ผลนะครับเราเราต้องทำเองนะครับ แล้วก็รู้จักหมั่นสังเกตดูแลเป็นประจำ สำหรับการให้น้ำก็ให้ตามขนาดอายุนะครับ ผมก็ทำไปหลายคลิปแล้ว แล้วก็ท่านที่อยากจะได้เทคนิคการดูแล ทุเรียนนะครับในแบบของสวนคนเกษตร ก็สามารถที่จะพูดคุยทักทายกันได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ผมก็ยินดีที่จะแนะนำนะครับถ้า ท่านอยากจะได้เรื่องราวของปุ๋ยอยากจะได้เรื่องราวของ อ่าเทคนิคการดูแล ให้ทุเรียนของท่าน ให้ผลผลิตนะครับแล้วก็ได้ต้นสวย ท่านก็ทักทายมาที่ผมได้เลยนะครับ ก็มีเคล็ดลับหลายอย่างนะครับที่จะบอกท่านผู้ชม แล้วก็ที่บอกไปแล้วก็เยอะแยะนะครับมากมายหลายคลิปที่ผมบอกท่านผู้ชมไป นะครับเดี๋ยวเราไปดูนี่นะครับ ฤดูแล้งนะครับผมก็ มีการให้น้ำอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับนะ ต้นไอ้หัวนี้ก็บากพุ่งหัวบากนี้ก็พุ่งหาต้นนะครับ แล้วก็รอบๆนี้ก็จะมีสปริงเกอร์หัวเหวี่ยงนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนี้เป็นวงกว้างนะครับเพราะต้นก็โต ตามที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมไปว่า เรื่องราวของการให้น้ำนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็หญ้านะครับจะต้องไม่ไม่รกนะครับก็ให้ให้มีหญ้าคลุมอยู่แบบนี้ นะครับก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตลอดนะครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับสภาพใบสภาพต้นนะครับเราต้อง ดูแลเรื่องราวของปุ๋ยนะครับเพราะว่า ปุ๋ยนี่เขาต้องการเยอะมากครับท่านผู้ชมครับพอยิ่งโตนี้ยิ่งต้องการ นะครับท่านดูนี่นะครับ ดูนี่ดูลำต้นนะครับ นี่ก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จแหละครับแต่ว่า บางท่านก็ เอาคลิปนู้น บ้างคลิปนี้บ้างดู แล้วก็สลับ สับเปลี่ยนกันเอาเทคนิควิธีการโน้นมั่งวิธีการนี้บ้าง บางท่านก็สับสนนะครับเอาไปแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อ่านี่ท่านดูนี่นี่นี่ก็คือการเสริมรากนะครับ อ่าผมก็ได้ทำการเสริมราก ด้วยนะครับก็ปลูกไป หลายเดือนแล้วแล้วก็มาเสริมรากต้นนี้ก็มีทั้งหมดสี่รากนะครับ การเสริมรากต้นนี้ผมก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วด้วย นะครับในวันที่ทำคลิปเมื่อก่อนนะครับ ท่านสามารถที่จะย้อนรอยถอยหลังไปชมได้นะครับ นี่นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ ท่านจะต้องเอ่อทำเองด้วยนะครับ ทำเองแล้วก็ ปฏิบัติ อย่างจริงจัง นะครับ แต่จะว่ายากก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของทุเรียนนะครับ ก็เน้นปุ๋ยเป็นสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ เน้นปุ๋ยเน้นการให้น้ำก็สามารถที่จะ ปรึกษาผมได้นะครับผมก็มีปุ๋ย ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ ได้นำไปใช้กันนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบ นะครับแล้วก็ ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ เพราะหลายท่านก็ ชมแต่คลิปทุเรียนเล็กๆนะครับช่วงที่ผ่านมา อยากจะดูต้นใหญ่ในสวนบ้างนะครับนี่นะครับต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ผมเริ่มทำ คลิปตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับที่มีกล้วยเต็มไปหมดนี่นะครับคือต้นนี้แหละ นะครับทำเทคนิคการใส่ปุ๋ย นะครับนู่นก็อีกต้นหนึ่งนะครับนู่น นะครับ ก็หายข้องใจนะครับ เอฟ ซี ที่อยากจะชม นะครับเพราะหลายท่านเห็นผมทำแต่คลิปทุเรียนเล็กๆนะครับ บอกว่าทุเรียนต้นโตต้นสวยเป็นยังไงนะครับ เอาต้นที่ที่ที่โตหน่อยนะครับ ก็แปลงนี้ที่ผมทำคลิปอยู่ประประจำเลยนะครับ นี่นะครับให้ท่านได้ชมกันนะครับว่า เป็นขนาดนี้แล้วนะครับต้นที่ใหญ่ที่สุดก็อายุประมาณสองปี ไม่ใช่ประมาณแล้วครับสองปีเลยผมปลูกเมื่อเมษานะครับ หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนี่หกสามนะครับ ก็ยี่สิบสี่เดือนเต็มนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ ครับที่ให้ติดตามรับชมนะครับนี่คือบรรยากาศของสวนครับ พริกบ้างใหญ่บ้างนะครับ มีปะปนกัน นะครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่ให้ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ